พ่อซะก่อน จับมาละ
ไปขึ้นไปเขาเป็นหยังเราเขาสิหักแม่เขาอยู่หรอก
ฮัก จับมาละแม่
อาหลามาย่ายปลูกอันนี้ที่ตูน โอ้ยน้อง
ลูกเจ้าลูกไปทางไหน
เมื่ออยู่แต่มันบ่หาแต่มันหาติด
ไอ้น้องเอ้ยยังน้อง
ย่อยออกจากมันเปียกมันหยังมันเปียก
ป่วยขึ้นไปแล้วน้องเอ้ยอย่าเห็นลูกเห็นหลานจังซี่เนี่ย
ไปไป
ไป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 ขึ้นสวรรค์ชั้นฟ้า
เพิ่นไปแล้วแต่หาติดเพิ่นเพิ่นมาหนูเพิ่นมาอยู่เครื่องหนูหาติดเพิ่นไปแล้ว หนูบ่ได้เต็มร้อยหนวดก่อน
ไปไปต้นดอกไม้ไปเฮ็ดไป
คุณไปนั่งหาต้นมาเพิ่งคุณ ไป
บอกลูกบอกหลานเรา
ไปไปขึ้นสวรรค์ เอาของคุณขึ้นเมื่อนั่ง รับเอาขึ้นเมื่อ
พ่อลูกกับลูกได้พ่อลูกกับลูกได้อยู่เอ็นแล้วน้องพ่อลูกได้ก็ ลูกได้ก็ผู้ลูกแล้วลูกนั่งอยู่
ยังเป็นตะบิงเป็นตะบิง
บีบก่อนมัน
หน้าแล้วเหลืองอยู่ได้น่ะ อย่าหลายคนได้อย่ามาเห็นคนตาคนเห็นได้เอา
เรามาดีอยู่เราบ่ได้มาหยัง
มันเป็นกินตั้งหลายอยู่
เราแหงมากวัน
เรายังมาบอกความที่เราบ่ได้บอกตอนนั้นว่าได้ตาย
อย่าอย่าตับออกไปเลยที่บ่มีเงิน
เราย่านเมียเราลูกเราเขียนให้เราบอกว่าบังคับเรา แต่ว่าตัวเป็นนี้หักกันหาผิดกันเราว่า เศร้า แค่กันมันผ่านมาแล้วเราเกิดมาใส่กรรมให้แล้ว ชาติหน้าเราสิบ่ได้ร่วมเราว่า เรามาดีอยู่แต่ว่าเราอยากมาบอกสิ่งที่เราบอกบ่ได้ ที่เรียกบ่อยากมาดอกพระเขาผู้ใดผ้าพระเขาลอยอยากหู ดันขึ้นดันขึ้นเบิ่มเบิ่มขึ้น
กุ้งกะว่าผ้าเขาย่อเบิ่มเบิ่มขึ้น
<laughs>
กุ้งกะว่าผ้าเขาย่อเบิ่มเบิ่มไปบอกเขาอยู่หัน
ผู้ใด ผ้าพระเขาดัน
ผู้ใดผ้าผ้าเขาดันขึ้น
อดบ่ได้ก็ มามาตัว
ผ้าเขาลอยขึ้นกุ้งกะว่าผ้าเขาลอยขึ้นลอยขึ้นไปบอกอยู่หัน ไปวางของ
หน้า
ไม่นี่แม่ละบ้างไม่สิต่ำเด้อไม่บ่เห็นเด้อบัดนี้ อีหล่ะจะรักษาไม่อย่างนี้แล้วตาแล้วบอด เราสิต่ำ
เจ้าเห็นเราว่าเราเห็นให้ ให้ให้ให้เราเห็นให้เจ้าเห็นได้เราเห็นให้เจ้าให้เบิ่ง เออเราเห็นให้เจ้าเห็นได้
นั่นแหละให้กันผู้ใดก็ได้
หักกันแท่งกัน
น้ำหนองคา
ตาบ่ให้
แล้วเทื่อหน้าสิจำไว้
หกปีได้หกปีหรือว่า
ห้าปีห้าปี
ห้าปี
เศร้าเฮ็ดแต่แนวดีๆ
ห้าปีใหญ่เป็นแนวอีก
เราโหหลายบ่ได้แต่เราอยากโหหยัง นั่นล่ะคนเป็นแนว
ก็บ่ได้บอกอีบ่ได้บอกบ่ได้
บ่ได้สร้างหยัง
บ่ได้สร้างหยัง
บ่ได้สร้างดี
บ่สมบ่
ได้
เรา
พี่น้องคอยก็เอื้นโลด
อันอันยาดม
ใส่ไงระวัง
เออยาดมเอาเอาใส่ปลายตีเลย
ใส่ใจตีน
ใส่เจจิตใจมือ
แม่มันสิบาป
บ่บ่ให้แม่บาปดอกแม่แม่ซอยมีแต่แม่เฮามีแต่แม่บ่ให้บาปแม่
เอาใส่ใจตีน
เอาใส่แล้วเอาใส่แล้ว
เจ้าก็เป็นคนดีคือกัน
ออกมา
เจ้าก็เป็นคนดีก็ว่าเจ้าหนีจากพ่อจากแม่ซอยไว้ โอ้ยปฏิมาเป็นแนวนี้ไปหาเห็ดจักเทื่อบาดนี้
เป็นอยู่ไปเฮ็ดทางอื่น
บ่
เป็นบ่เป็นแม่
บ่บ่
เขาจะบ่แข็ง
มาอยู่แต่อันนี้บ่ได้
บ่ได้
มันผู้นี้เราอยากเว้ามีตัวเล่าให้เราบอก
ให้มันเราจังตวงให้พี่น้องรู้จักนะให้ญาติรู้นะเออเราสวงแล้วเราก็ไปแล้วเราไปสวรรค์แล้ว
เพิ่นเพิ่นก็มาแค่อยากอยากรู้อยากเห็นซื่อๆแต่ก็บ่ได้ก็บ่แต่แต่เราแต่เราอยากบอกรีตัวเราผู้เดียวนี่ สวย
จัก เดียว
อันนี้บาด
ใส่ใจมือใจตี
แม่เอาหัวสีให้ลูกเต่าเด้อแม่ลูกนะเป็นบาปแม่เด้อ เออเออแม่ซอย
ตกใจเบิดกันเห็นกันเห็นกันโตคนเนาะพร้อมกันคกสิบ่ตกใจเนาะอันนี้มาแบบมาแบบบ่เห็นโตคนมีมีหยังปิด แม่นแหละอันเห็นโตคนบ่บ่ตกใจแล้วก็ซะอีบ่ก็สิว่า
แค่มาในรถตึกก็นอนนอนเรื่องว่าแล้วตายอันห้อง
ได้
ได้อยู่อันอันอันนี้เรา หมายความว่ากะคือคืออีนางนี่คือหมู่ข่อยก็เป็นเครือญาติเป็นหยังจังซี่นะก็เลยมาหา
บอกตัวเราเราอยากเว้า
เออเราอยากเว้า
ตอนเราสิเราบอกบ่ได้ตอนเป็นชีวิตเราบอกบ่ได้
ใจนะอย่างนี้
เราอยากบอกเราก็ เราบอกบ่ได้ เราก็เลยขอบอกซะบ่สวงว่าเราว่า
ขอบอกกูซวงแล้ว
จะได้นอนเด้อ
อืม
เศร้าเศร้า
สตาร์ท
เจ็บ
คุณเราแขนมือ
เออกำไว้ก็ลูก ย่อว่าบอกหำหมอใหญ่น่ะลูกเดินหนีเลย
มันเป็นได้ยังไง
จังได้ยินเว้ากับลูกเลย
อันอันพ่ออีแม่เบาคือมีเพลงนั้นเขาคือจะหมดมีทักขาแค่ขานี่แหละ
ก็
เบิ่งแม่เด้อว่าซั่นเบิ่งแม่แน่
เบิ่งแม่
ก็สิดีสิบจะดีก็เบิ่งแม่ผัวมันบ่อันนั้นดอกเราว่าผู้ผู้ผู้เราผู้บ่ฮู้เราว่าเบิ่งไปสักคนล่ะ
เบิ่งแม่ยังห่วงผู้ชาย
อยากได้ดีให้เบิ่งพี่เบิ่งน้องเพิ่นว่าเราว่าดินี่เรายังมีชีวิตอยู่ก็บ่ฮู้ว่าเป็นจังไดแต่ว่าเราอยากเว้าก็เลยว่าให้เราเว้า
เอิ้นว่าเอ็ดได้สูงขึ้นมาว่าสิเว้ามันก็แข่งก่อนนอนลงกับพ่อริวารตาย
เราอยากเว้า
อยากเว้าคือว่าเจ้าของสุบ่ยั่งคือว่าสิบ่ลูกแค้น
เออนี่ขาเออนี่หาอีกก่อน
ไปงานอื่นไปงานอื่นหนูก็มีแต่บอกเพิ่นว่าให้ระวังคือคันอีแม่ปวดบ่ได้บ่เห็นเบิด
อืมก็ฮู้ว่าปวดเอ้าอีหล่าคือเว้าถูกแท้ผู้ใดเป็นจังไดอยู่เฮือนน่ะสิฮู้เบิด
เซ่ไม่อันนี้มีตัวเราเราอยากเว้าคือเราอยากเว้าเราบ่ได้เว้า
ก็สั่นเขาบ่ได้ฟัง
เราบ่ได้เว้า
เขาบ่ได้ฟังแล้วมันก็
แม่เอาล่ะ
บ่อายดอกเว้ยอายให้หยังซอยตัวผู้น่ะมีแต่พ่อแม่มาซอยตัวบ่สิถูกทุกคนยาดมเจ้าใส่อีก
ไปรับต้นของคนไป
เออ
ไปหาปั้นเขามากวาดออกนี้จากลูกจากหลานไม่ไป
แม่ป้านั่นนั่นยัง
ไปปั่นนั่นยังเห็น
เอากันเต็มร้อยและบ่ลูกเต็มร้อยเป็นและบ่กำไว้กำไว้ก่อนกำไว้ก่อน
จังเขาตัวมันเป็นจังสี่จะไปหารับหาหรอกเด้อบ่าเศร้าเด้อลูกเด้อ
มันมาเจอแล้ว
มัน
ได้อยู่ได้อยู่
รับได้ฮะมันเป็นจังสี่แหละ
บ่เป็น
ขันบ่แม่น
แม่
ถ้าบ่ถือขันมันนี่เลยเจ้า
อันนั้นมันพี่โน่มันสายเลือดเด้
แต่เขาเคยแต่เขาเคยเป็นบ่
เอา
เอาบ่บ่เคยเลย
ให้อีพ่ออีพ่อมาบ้าน
ปานนี้
อีพ่อพ่อเบาพ่อขวดพ่อ
มาทางหนา
ขวดออก รอมเอ้ยไปพอเก่าพองามเด้อไปตายตายที่ไหนตาพอได้หลาเด้อ
เจ้าบอกมัน
ไปอยู่รถมาเราเขาหัวหน้าคนเด้อไป
คนเอาต้นเอาเพิง
อ่าเพิ่นรำเด้ ผมบ่ได้ต้นดอกเพิงเด้เฮ็ดแบบนี้
เพราะมา
ช่วงเช้าเด้
เห็นมึงมีความสุขได้ไหม
ไปแล้วเพิ่นไปแล้วเพิ่นบ่ได้มาเฮ็ดหยังเพิ่นไปแล้ว
ไปแล้วไปก็ไปอีก
ไป เอาย้อนคำเขานี้เจ้าเอาคำเขาไป
เขานอนพุ่นเอาไปไกล
ไป
ไปแล้วเราไปอยู่
อยู่จังไหนอยู่ไม่
เรามาเราอยากบอก
อยากเห็นเจ้า
เราบ่ได้เว้า
ไปรถ
บ่ได้เว้า
ไปรถ
นั่นเราบ่อยากเราอยากเว้า
นอนเว้าเลยเนาะ
ตาย
เราอยากเว้า
อยากเว้าอยากเว้าเว้าบ่ได้
เอานี่ไว้แน่
ว่าแค่ไหนผันมันเฮ็ดจังได๋มันจะโทษมันจะเว้า ให้มา เว้าบ่ได้
อยากให้อ้ายได้บุญได้หยังนี่ล่ะ
ใส่แบบ
บ่เป็นหยังดอก
เนาะอยากให้เซิงนี่แหละ
ดีแล้วล่ะมาก็ได้เว้าให้ลูกเมียพ่อแม่พี่น้องฟังแล้วรู้แล้วว่าเป็นแนวใดบาดนี้เฮาก็สิบ่ได้ห่วงเพราะว่าเพิ่นบอกเฮาแล้ว ให้เฮ็ดนำเฮาตาม แม่นบ่ได้คิดถึงแจ้งแล้วจ้าง
มาบอกเลยพ่อเนี่ยพ่อพ่อเขาเฮ็ดเขา
อยากได้เป็นผลบอกเบอร์
บอกได้สามตัวบอกเบอร์บอกดังนี่ จะเป็นจังซี่บ่ดี อันว่าไม่รู้แล้วแล้วลูกเจ้า
ไปเดียวกันจะเคยด่าที่เราขนาดจะดี
ก็พอดีละ เปิดก็ตอบมารับมาร้องให้ก็ดี ช่วงมันเจ้า
เป็นยังหรอกบาด
อายจังไหนมีแต่แม่เฮาเด้นี่มีแต่พี่น้องเฮา
ใช่เลยล่ะใช่เลย
ข้างหน้าเราบ่ละ
ใช่เลยล่ะ
เอาล่ะ พ่อแล้วอยากอายคน อยากอาย
เจ้า ก็บับมัน เจ้าตัวเจ้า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 
ใส่กระเป๋าเสือนี่กระเป๋าเสือ
ยื้อไว้นี่ อย่าให้แม่ด่าแม่อย่าขังแม่ตีแม่
อันนี้มันตีแม่บ่เขียวนั่นมันง่าย
เขียวแท้มันบ่จากจัง
มาเขียวน่ะนะเพิ่นมาหาปีมันดีขึ้น
เออเพิ่นว่า
เออเพิ่นมาเขียวน่ะ
ถ้าที่ยังจำได้เนาะเว้าบ่เบิด ตู้เจ้าให้เราไปก่อน
ใช่หรือบ่นั่นใช่หรือบ่
อ๋อก็ให้ไปก็นะอ่อน
ใช่เลยล่ะ
อ่อนด้วยช่วยเนาะ
ข่อยก็แนวเอาอยู่
เออ
จังว่าเขาว่าเคยเป็นบ่ได้
อย่างนั้นกับเพิ่นนี่ก็เราก็แข็งเนาะ
มือถูกมือจัง
เราก็จังเขาเว้ย
ตายแล้วตายมือละ
แข็ง
เห็นอยู่บ่
ตาต
เราบ่ได้
มันก็จะ
ตั้งแต่ว่าเอากันสิหักพ่อมึงมาว่าสั่น
มาบอกได้บอกเบอร์นี่มัน
บอกไปให้ร่ำให้รวยว่าสั่นบอกสิบอกคือเราล่ะ
บอกอยู่เดี๋ยว
สิให้ร่ำให้รวยให้ถูกเบอร์เบอร์ทุกทุกคนมา
ไหนสิบอกเอา
โอ้กั้นขึ้นกั้นขึ้นบ่เอาเสือ
บอกอยู่หรอก
โอ้กั้นขึ้น
โอ้ช่วงเช้าซะ
จะเป็นผู้กันบ่
เออมันกับเป็นเนาะแต่มันเป็น
มันยา
ไปหามาหมอลำไปเห็นแต่พักลำไป
เอื่อยอ่อนกว่าสูงมันกำลังสีเขาแต่มันมาอยู่ในก่อน
กันกันช่วงไอ้เจ้าอย่าให้ดูเฮ็ดเต้า
เราอยากมาบอก
แล้วไม่
เราอยากมาเว้า
อยากบ้านหลาน
อย่ามาบอกมาเว้าบ่บ่ให้ห่วงแล้วฮู้จักแล้วความมาเว้าแนวใดก็เอาไปปฏิบัติเอา
เราเบาพอยังหัวพักเขาที่แรกมันเดียงจังซี่เนาะมันเบืองขึ้นมันหลดดันขึ้นดันขึ้นบ่ได้ง่ายขึ้นแล้วมันอยู่จังซี่ที่แรกเขาจับอยู่จังซี่มันก็ขึ้นขึ้นขึ้นผู้ใดด่าขึ้นที่แรกข่อยหูจนด่าข่อย
มันเบาขึ้นเราเอง
มันก็ขึ้นเบื้องเบื้องข่อยกับ
อันเอิ้นอันกุ้งมาจับเบิ่งขึ้น
ข่อยข่อยหูนะตอนนั้น
อยู่มือ
ตอนนั้น
เออคือมันบอกมีหยังข้างอยู่มือ
ที่จำไว้คันอาการอย่างนี้มากกว่าที่เข้าเล่าส่งลงวิญญาณ
แปลก
แต่กี้คนไปล่ำคนมีแต่จังซี่ละบ่บ่มีจังซี่หรอกมีแต่อัน
เตือนไว้ใน
คันผู้ใดมานั่งอยู่ในภาคเก่าเฮ็ดนำคันเจ้าภาพตั้งใจเฮ็ดนั่นก็ฮู้เบิดแต่คันเจ้าภาพมาอีอ้อหยอกกันข่อยสูนข่อยบ่อยากถือในความรู้สึกในคันในในที่เป็นน่ะบ่ฮู้บ่ฮู้ว่าเจ้าของเป็นหยังแต่ความรู้สึกสั่งพร้อมเฒ่าหัวงอกบ่ได้ข่อยก็สั่งคันข่อยเฮ็ดอยู่มันมีโยงอกอยู่ในภาค
ตั้งอยู่บอกว่าหันนี่ควรเพิ่มใจอยู่บอก
มีแต่ที่แรกนั่นย้ายไปส่วนหมู่คุยในความรู้สึกก็บ่เป็นหยังเพิ่นบ่จักทุกคนก็บ่จักแต่พอมาเฮ็ดที่แรกว่าสิบ่พาเฮ็ดแล้วขอเขามาคันบ่อยากฮู้แม่ข่อยก็ฮู้อยู่ว่าพี่น้องป่วยเนาะเราย่างบ่ได้เว้าไปมันก็เราป่วยอยู่แล้วก็บ่อยากบ่อยากมาคุยเลยว่าเรามาอีกเราก็มีแต่ห่วงบักซ่านบักใหญ่เราว่าบักใหญ่
เออมัน
บักใหญ่เราว่า
บ่บ่บ่พ่อ
นั่นล่ะห่วงมัน
แต่ว่าตัวก็บ่ฮู้ว่าหมอนี่เป็นสมบูรณ์แบบฮู้บ่
ก็บ่จัก
เออฮอดบ่ฮู้จักเด้ไป
บ่ก็เอิ้นมาก็ย่างมาอ้อมโลดอีน่าเนี่ยให้อยู่นำแม่
เขียวมันห่วงเขียว
บวชได้ก็บวชเห็นแล้วบวชถือผ้าไปบวชโลดบ่ต้องจัดงานบวชจักสามมื้อบ่
แก่เฮ็ด
ปีบ่เป็นหยังหรอกมาอ้าย
หมออายมันเนาะว่าหาปี
มันก็สิดีขึ้นมาจากมันเห็นไปบวชก็มึง
ระหว่าง
ยางบ่ได้จักสามมื้อจักอาทิตย์
จะหาปีให้มันดีขึ้นว่าซั่น
อยู่ได้
มาหมออายนะ
โอ้ได้เห็นมันมันหยอดของ
มันไงงู
เขา
บ่เป็นหยังไปล้างถ้วยอยู่วัดก็ยังดี
เออ
อืมพาเขาวัดแน่พวกมันสิพาไปเฮ็ดบ่แฮงแฮงเป็นคนแนวนี้พาเขาไปเลยวัดทางให้วัดไปเลยยังดี
ไปเพิ่นมีแต่
ล้างถ้วยกวดเดิน
ก็เฮ็ดโลดเออแล่นหยอกหมาในวัดก็หยอกโลดพอแต่ได้เข้าวัด
ขอให้เข้าวัด
ขอให้ได้เฮ็ด
ไปเนี่ยบ้านย่านหลาย
มาหาปีให้ดีขึ้นผู้ใหญ่นี่
ต้องจูแค่โคตรบ้าน
โอ๊ยไปหรูก็อย่างนี้
ไปนั่นบักโจกแล้วเขียวหวานแต่เพิ่นก็ว่าเพิ่นไกลแล้วไปอยู่นำแม่มันบ่มีผู้แล้วมันบ่มีผู้แล้วสิหาไสเราสิบอกประมาณ
ใช่จะบาท
เบิดเบิดผู้คำครอบครัวแล้วก็คืออีนางประสานพอพอเบิ่งดูแลแม่
เราบอกว่าผู้ใดอยากมีให้เบิ่งพี่เบิ่งน้องเราว่าจังซี่ล่ะ
อืม
เบิ่งเอาเฮ็ดโลดเฮ็ดโลดให้ผิดกันความความยังขับขายขับขายแต่บ่ฮู้ว่าผู้ใดพาพาเขาข้อยอยากฮู้ที่แรกมันอยู่ตามจนด่ามือข่อยเงื้องขึ้นก่อนหมู่
แม่นอยู่
มันก็ขึ้นโยงโยงโยง
โยงโยงโยงขึ้นตลอดน้ำด้วย
เขาบอก
ว่าเขาเบา
ว่าข้างมือ
เบา
คือว่าไม่หยังข้างอยู่มือ
ผู้เจ้าก็รู้สึกเบาบ่
เบาเขาเอาจัง
ย่อซอยย่อซอยอยู่
กุ้งเขาว่า
โอ้เจ้าเอิ้นน่ะ
เออกุ้งจับเบิ่งเป็นจังไดกุ้ง
เขามีอย่างแน่อยู่
ถ้วยถ้วยสี่ถ้วยห้าถ้วยโจกน้ำมันนั่นแหละ
อาหารการ
เออเขาก็มีน้ำก็มี
เราเราไปแล้วล่ะเราอยากมาบอกคืออยากให้พี่ให้น้องรู้
เรา เราอยากฮู้
ความในใจเราได้เว้าแล้วมื้อนี้เราฟังแล้ว
เราบ่ได้ให้ไผผิดกันเด้อเราว่าเรามาให้ฮักกันเราว่า
มาบอก
กูอยากเว้า
มันก็มาพบเธอเลย
อืม
เราก็มาเราก็มาแต่หันแล้วก็ย่างเลยๆมาโลด
เอ้ามือนั่นก็อาคำสีก็เห็นอยู่หันน่ะ
ย่างรวยๆมาโลด
เย็นมานางมือมันยังคำสีก็เห็นอยู่หันน่ะมือมันกับแค่น้ำจอกจอกอยู่ในห้องน้ำยังว่าหนีจากเพื่อนเลย
เอามัน
ใช่
เนี่ยเว้าบ่ได้มันอยู่นี่บ่มีผู้ใดให้เรา
บ่ได้ยิน
นำติล่ะ
คันได้ยินเสียงของ
บางนี่กระดันเขาอยู่หมู่บ้านก็เขาบ่ได้
อยากว่าเจ้าของตายนี้
นั่น
กินข้าวแซ่บแล้ว
มาน้องเองเองมานั่ง
บ่ได้
เอิ้นเขามาจากเขา
ปกติทานี่ปกตินี่ถ้าข่อยล่ำถึงหน่วยวิญญาณทั้งเวทีข่อยข่อยสิให้แต่คนทั้งเวทีเฮ็ดแต่อันนี้ข่อยอยากเอิ้นบ่เบิดข่อยบ่ฮู้ว่าเป็นหยังข่อยเอิ้นเขาบ่เบิดเลย
ดีล่ะพี่น้องจังได้ฮู้จักจังสิเอาไปปฏิบัติทำแล้วบอก
บ่ต้องฟังล่ำเด้อบอยเอาไปหมดบ่ขับรถหอนเฮือน
อืมบ่ให้ร่ำ
เชื่อไว้ลูกหลานก็ดีเชื่อไว้
โอ้ยข่อยบ่ได้มีหยังข่อยอายุยาวแต่ว่าสิ่งที่เป็นอยู่นี่อยากบอกไว้ว่า มันบ่ได้มันมาเองคันว่าแกล้งนั่นเขาสิดีบ่แตกแต่เขาบ่แม่น
โอ้ยมันบ่แม่นเด้
ก็สิมาเองตัวเขาก็นึกว่าเขา
ข่อยบ่ฮู้ข่อยฮู้แต่ว่าความเราบอกเราเราอยากเว้าแค่นั้นเราเรามาแค่อยากเว้าบ่อยากให้พี่น้องผิดกัน เราว่าผู้ใดอยากมีให้เฮ็ดน้ำพี่น้ำน้องเขาว่าจังซี่
อีกอย่างนึงอยากเว้าแม่อยู่นำกันแม่ฮู้นำแม่
เราจักฮู้แต่ว่าเราอยากเว้าเขาก็เลยให้เราเว้า
เออแม่ก็ได้ฟังนำกันแล้ว
ขั้นตอนของข่อยว่างเพราะเขาลงมันก็เลี้ยวเลยเด้ก็อันนี้เลี้ยวแต่อันนี้บ่ฮู้มันมันพาขึ้นข่อยก็บ่ฮู้ว่าผู้ใดพามันขึ้นถ้าเขาเบาเบาให้เป็นหยังก็เป็นคือจังยกมือขึ้นจังซี่ซื่อแต่มือข่อยน่ะเริ่มมึนเบิดแล้วแต่ว่าปลายปลายมือนี่ฮู้อยู่ว่าเบาแต่ว่าโตนี่โตนี่มันเค็งเบิดแล้ว
เห็นอยู่มือสั่นก็มือเหมือนเอ็ดสั่นแม่ก็เบิ่งอยู่จังว่าว่าเขามันเบา
แม่นบ่
อืม
ถ้วยที่ถ้วยหาถ้วยมัน
สี่ถ้วยกับแก้วน้ำเต็ม
ลงถึง
มันก็เอาลงมาข้างมึงรู้เหมือนกันถ้าเขาเป่า
เด้อแม่เด้ออีหล่ะ
เออนี่เด้มันมาเนี่ยมันข่อยงาม
ไปแล้วบ่ไปแล้วตัวไปเพิ่นไปแล้วบ่ไปแล้วบ่
มันก็โคอยู่ปากโอ่ง
แต่ว่านางยังองแต่ก็ยากเห็นน้อยละห้าร้อย
กดออกไปไปตัว
ฟังล่ำบานน้อมอยากฟังล่ำ
จนอ่อนไปช่วย
นั่งมวนเว้ยอ่า
ร่ำบ่ม่วน
นั่งมวนมากวนก่อน
เออบ่ได้ร่ำร่ำบ่ได้
จะขายขนาดกี่ตาแม่เว้ยจะของนี่แหละเออไปบอกให้เอามาบ้างไปหางาหาแฮะพอกันมั้ง
เราอยากมาเราบ่ได้มากวน
บ่มวนดอกเรามา
เรามานี่เราว่ากูอยากเว้าให้กูเว้าซะแล้วสิบ่อยู่ความหมายเรานั่นให้กูได้เว้าซะสิ่งที่เรามาแค่นี้เราแค่อยากเว้าแค่นั้นเว้าซะบ่มีหยังแม่นบ่เราเว้าให้ผิดกันอยู่บ่เราเว้าหยังให้ผิดกันบ่
บ่จะ
แต่ว่าเรามาเราอยากเว้าเราอยากเว้าเรามีชีวิตเราเว้าบ่ได้เข้าใจบ่คำเราอยากเว้าแล้วมันเว้าบ่ได้คันเว้ากันที่ตูนเมียที่ตูนแม่ที่ตูนเจ้าของที่ตูนลูกเว้าบ่ได้ก็ตัดกัดฟันสูงไปเราอยากเว้า
บ่เคยบ่เคยว่าน้องบ่ดีจักเหมือนน้องเพิ่นว่าโอ้ยเอายาดีมาใส่ให้อ้ายนี่ คำจำนี่มันจะขายลำยางหน้าว่ามื้ออื่นมาก็ว่าอันนั้นหั่นนี่
เราอยากบอกเราบอกบ่ได้เอิ้นมาเนี่ยระวังเด้ค่ะเราอยากบอก
ว่าเราตายแต่เด้อ
แค่นแล้ว
มานอนลงจังว่าตายแล้ว
นั่นแหละเราก็อยากบอก
เราอยากเว้าเราเว้าบ่ได้ เออเรามาเว้ามื้อนี้เราก็ส่วงแล้วเราไปแล้วเราไปแล้ว
เราบ่ได้มาให้พี่น้อง เราบ่ให้พี่น้องมาซาว่าเราขายขี้หน้าเราเด้เราอยากเว้า
ได้ให้ส่วงให้พี่น้องฮู้จัก เราเว้าแล้วเราก็ไปแล้วเดี๋ยวนี้เราบ่อยู่แล้ว
เรามาน่ะเราสำบายใจเด้เรามาแต่ว่าเราอยากเว้าสิ่งที่เราบ่ได้เว้าก่อนตาย
ขึ้นสวรรค์ เราสำบายใจแล้วเดี๋ยว
ความรู้สึกเราน่ะความรู้สึกในตัวข่อยน่ะคือคือเรามาน่ะจิตเราโล่งแห้งเด้เรามาน่ะจิตนิ่งโล่งแห้งจนข่อย จนคิดว่าข่อยบ่อยู่ในตัวข่อยละตอนนั้น เบาเวิร์ม เวิร์มอีหลีเวิร์มเวิร์ม แล้วก็แล้วแต่เราสิเฮ็ดออกไปเราเฮ็ด ก็ยังรู้ว่าเราอยากว่าหยังเราอยากเว้า
อยากให้พี่ให้น้องฮู้จักเออฮู้เบิดทุกคนแล้วล่ะบ้านนี้
โอ้ยบ่จะไปไว้จังซี่
บ่ไหวยังไม่บอก ใจว่าบอกได้คำเดียวว่าตายแล้ว
เอออันผู้ตายอยู่ เองขึ้นตาย
เอาไว้สิตายเอาว่า
ตายสุดจุดปุดจังซี่
เออ
ตายเอาอย่างเจ้าผู้วางเส้นเขาไปไปเอาไปหาไปบ่ง
นั่นก็ไป
เอาเจ้าผู้ว่าจังซี่นอนรับยังมันมันสินอนเอาตายแม่นบ่แม่นได้นี่
หมอคือนอนหลับอยู่ช่วย
ก็นอนลงก็นอนลงอันก็เรียกคนไปข้างทางเอาไปข้าง ตายเพิ่นว่า เอาเอายายเพิ่นกินแล้วเพิ่นสินอนมาซั่นเนี่ยท้องแล้วนะว่าตายแล้ว เออกินยาแล้วแต่ก็แล้วก็นอนน่ะนะ เอามันบ่แม่นได้นี่บาดนี่ว่าว่าว่าตายว่าตาย
เออเราส่วงแล้วล่ะ
ไปแล้ว
เราไปแล้ว
ไปไปใส่ละแม่
พูดเอาไปไว้คนซ่านเรา
สร้างเราเนี่ย
เอาไว้ซ่านเราเด้อให้เพิ่นไปกินข้าว
ขี้เถ้าใส่ร่องเบิ่งนั่นติล่ะเพิ่นขี้เถ้าใส่อันนี้
เออพวกพวกคนเดี๋ยวแม่ว่าอันนี้แล้ว เอาเอายกยกข้อเขาไปไว้ซ่านเราเลยเด้อ
ไปไปไปยังเราไปแล้วล่ะเออ
เราไปแล้วสำบายแล้วเราขึ้นสวรรค์แล้วเรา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 บ่ได้ห่วงหยังแล้วเราไปเป็นคนผู้ใหม่แล้ว เป็นผู้ใหม่แล้วแม่ป้าเจ้าบ่ติห่วง แม่ก็ได้ยินนำกันเอ้ยน้องได้ยินตระกูลได้ยินนำกันหมดแล้วเราบ่ห่วงแล้ว
เกิดมาชาติหน้าหามันดีกว่าเก่าใส่เศร้าใส่กำใส่เวร
มา
ไปสลา
บ่มาห่วมลูกห่วมเต้าบ่มาห่วมห่วมเมีย ไปสิไปบ้านใหม่บาด
ไปหม่องสำบายแล้ว
เบิดเพิ่นแล้ว
เพิ่นสิไปหม่องสำบายเพิ่นเบิดบุญแล้วนำหมู่เจ้าน่ะ เออ ไปร่ำไปรวย
เออไปหม่องมีความสุขหม่องสนุกสุขสำบายเจ้าพุ่น
พญาพญาเพิ่นก็บอกไป
โอ้เราว่า
ไปถิ่มทั้งอื่น
บ่ได้อยู่ได้เศร้าเทื่อได้เป็นสิ่งยังมีชีวิตนั่น
หลาย
สบายแล้วเราตายแล้วเราสบายเด้เรา จังว่าเรามาเรามาแบบเย็นโล่งโอ้ยว่าเป็นได้ขึ้นสวรรค์ข่อย
บ่ค่าหยังยัง
อีหลีแม่สิเป็นตอนพระเขาผ้าลอยเราเลยว่า โล่งแห้งโล่งแบบบ่มีหยังเลยแม่
มันมีกระแข็งของช่วงนั้น
ได้เหมือนกัน
แต่ว่าอีนางมีความรู้สึกแนวใดลูกบ่มี
มีได้เราก็มาบ่ต้อง
เราข่อยเป็นยังหมอเบิ่งเบิ่งเอิ้นเอิ้นเอิ้นมาจับเบิ่งน้ำบ่มีอีหยังมันขาดมือก็ว่า
เราดันเราดันเราวางเราอยากเว้าซื่อดอกบ่มีหยัง อยากเว้าห่วง
เออ
ห่วงห่วงบักใหญ่น่ะ
เราได้เว้าเรา
น้อยให้อยากอยู่อยากให้อยู่นำแม่เราว่า
นั่นล่ะก็จำเอาเพิ่นบอกก็จำเอา
มันสูแล้วเพิ่นว่า
สั่งไว้แล้วบอกยังไงเราสั่งแล้ว
แต่ว่าสิ่งเราบอกเราว่าผู้ใดอยากมีให้เบิ่งพี่เบิ่งน้องเราบอกจังซี่ล่ะนี่ล่ะคือคำ
เอาเทใส่มือลูบ
ตามใจเขาหลาย
หยังให้เออเออน้ำเจ้าของนั่นน่ะนั่น
น้ำเย็นบ่
อัน
เอาเอาขวดใหม่มามาเอาขวดใหม่มาขวดขวดว่าท่านได้เปิดมาใหม่ ขวดน้ำไหม
เพราะว่าขวดกับน้ำขวดน้ำได้ไขกินเซ็ตหน้าเซ็ตหยังบางหันเออก็เศร้าได้โอ้ย
แต่ว่าเอื้อยที่อยากรักแม่ก็เลยบอกว่า แม่สิได้พ่อแม่อยู่
ร่างเราคนบอก
ไอ้น่ะใหญ่กว่าเราบอกอย่ามันหนักหลายตัว
โอ้
อย่าหนักอยู่นำแม่จังได๋ไม่ได้ผัวไปไม่อยู่นำแม่
ไปดอกเมีย
โอ้ยไรหนีเนี่ยมันสิมากัดกันใส่หนี
เอาผัวโลดกอเลยเอาผัว เอาผัวอยู่นำแม่
ผู้หญิงล่ะอยู่
แม่อยู่นี่แหละแม่แม่ยิ่งก็ต้องเลี้ยงแม่ มันบ่มีผู้นี้แหล้วกับผู้ใหญ่มันกับมันกับว่าเต็มนี่แหละ
ไปก่อนน่ะสิได้เบิ่ง
เราว่าบักใหญ่เราว่า บักใหญ่ใส่เราว่า
ง่ายน่ะนะว่าน่ะ
เฮ็ดใหม่ มึงเฮ็ดใหม่มึงบ่อยู่ได้พอห้าปี
อยู่ก็อยู่ที่ว่าเรามากวนได้หยัง
เนาะ ก็บ่ได้กิน
ฟังบ่รับบ่ได้ฟังบ่รับ
เพื่อนเพิ่นใส่บาตรไปวัด
ชอบ
ช่วงนี้
ตัวอายุให้ ได้น้ำยาน้ำไม่ทานกับปากไปน้ำ
ได้กันตลอด
ให้ลูกไปวัดใส่บาตรเด้อลูกหลานเด้อพากันไปวัดเด้อ ใส่บาตรยาพก
ไม่ให้กินเรากิน ไม่อยากให้
เอายาดอง
เปิดไม่รู้เปิดไม่รู้
จะคน
มันยังแข็งอยู่
ไม่แน่เรา
อย่าเฮ็ดเฮ็ดเต่าเด้ คนเมื่อนี้รถเด้ เขาสิล่ำให้ฟัง
ไม่ใช่หรอกบอกคนแน่ เต้นหน้าห้านทั้งเมื่อ เฮ้ยบักกะเทศแก่ขาหน้าห้าน
กันเป็นตลกไปเลย เออ ก็สิเฮ็ดหยัง
แม่อะไร
โทรศัพท์แม่ สะดวก สะดวกมันไล่
เน็ตบ่นั่นบ่
มัน
มันอันตัดเองเลยได้ปะ
มันก็สิใครแน่จึงคนจองลูก
ขั้นเนี่ยมันแม่แม่ทาง
แข็งหมด ยากหลาน นี่เก่า
มันสูงอยู่อย่ามาเฮ็ดแนวนี้เด้อ เขาสิล่ำให้เต้นอย่างนี้
ใครแน่
เออมันม่วน เออ เมื่อ
นักหลังบ่
ครับแต่คนคือจังคน
เป็นหยังเอกเป็นหยังเอก
เอานวดนวดนวด
เพิ่นอยากฟังหมอลำมาเขา
อยากฟังหมอลำ
อยากฟังหมอลำบ่พอ
เอออยากฟังหมอลำ
เอาฟังกัน
พี่พี่พี่
เอาฟังลำสักวันจะเมื่อกัน
นี่ขาขังเพิ่นเคยเจ็บ เพิ่นเข้ามานี่ขาขัง
อย่าเฮ็ด